ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระโดยผมอุ้มรามอินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดเนื้อหาของ สมเด็จ วัดระฆังที่อยู่ในกุวังหน้านะครับก็คือกุวังหน้าเขาจะมี พระคู่บ้านคู่เมืองอะไรของเขาแล้วเก็บเอาไว้นะครับที่ทำพิธีกรรมพิเศษนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับกุวังหน้าก็มี ส่วนได้ส่วนเสียของภาษีนะครับ ถึง1 ใน 3หรืออะไรนะครับ ก็ไปเนี่ยครับก็มาทำ พระเครื่องบด เพชรพลอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะให้ดู ของผมก็จะมีทับทิมสยามนะครับ ก็คือ มูลค่าทับทิมสยามตอนนี้ก็คือหายากมากนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็วังหน้าเหมือนกันนะครับ เนี่ย คือแพงมูลค่าแพงมากแค่มูลค่าทับทิมสยามนะครับก็คือเป็นพันล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้กันนะครับ กับสมเด็จสายรุ้งหรือว่าเนื้อเบญจรงค์นะครับเนี่ย ก็จะมีหลายสีนะครับแตกต่างกันไปแล้วแต่องค์นะครับ เหมือนกับการเนี่ยผสมสีลงไปในครั้งนั้นๆนะครับเป็นศิลปะเนี่ยที่สมเด็จโตเนี่ยได้ทำเอาไว้นะครับตอนนี้จะมี เขาเรียกว่า ผงตะไบทองนะครับเนี่ย สุดยอดนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันใน EP ต่อไปนะครับของตะไบทองกับ จะได้เปิดตัว องค์ชายที่14ของผมนะครับ สมเด็จองค์ที่14นะครับ ที่ก็คือยังไม่ได้เปิดตัวไปนะครับก็คือก่อนหน้าองค์ที่15ที่เปิดตัวไป ที่14ก็จะเป็นภาษาจีนอีกตัวนึงนะครับ เป็นหัวตาซึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นิดนึงนะครับ สมเด็จ ปกโพ บางขุนพรหมนะครับที่ได้มาในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มาจาก ซื้อมาจากร้าน พี่แชมป์นะครับปัดวิกรนะครับ นี่นะครับสวยนะครับ ข้างหลังนี้จะมีตาครุฑด้วยครับตาครุฑ ตะไบทองนะครับ สวยนะครับมีการลงสีเนี่ยในสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็ยังมองเห็นแคลไซต์นะครับเนี่ย มันจะเป็นรอยยุบย่นนะครับเห็นไหม เห็นไหม รอยผลึกของมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครดูบ่อย นี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะฮะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังแต่กุ ก็ทำเพื่อบรรจุกุ ระวังหน้านะครับก็จะเป็นพวกช่างต่างๆนะครับช่างฝีมือที่มี ฝีมือที่สุดนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับเอามาช่วยกันทำนะครับในกุวังหน้า ช่วงสมัยรัชกาลที่4ครับ เห็นไหม สวยดีนะครับสวยดี มีจริงมีอีกหลายสีนะครับอาจจะผมเปิด ตัวอย่างให้ดูนะครับที่เขามีกันนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับศิลปะสวยงามนะครับ เนี่ย สวยนะครับ นี่มีมาทำแบบนี้ด้วยนะฮะเนี่ย ปวดขมับอีกแล้วเนี่ยนะครับ นี่ก็ต้องแยกแล้วนะฮะต้องดูแคลไซต์ประกอบนะฮะ เริ่มมีวัดอื่นมาทำเลียนแบบอะไรนะครับสวยนะครับ สวยมาก ก็มีหลายลายนะครับแต่ผมได้ลายนี้มา ประมาณนั้น ก็มีความพิเศษมี signature ตรง รอยของตะไบทองครับ ก็มีความหรูหราของวังหน้านะครับ นี่เขาก็มีช่างฝีมือมาช่วยแกะบล็อกพิมพ์ใหญ่นะฮะคือจะทำสมเด็จ วัดระฆังเนี่ยอยู่ในบรรจุกุวังหน้านะ เข้าใจใช่ไหมครับพระคู่บ้านคู่เมือง ก็ ดูกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิด ด้วยกล้องเนี่ยขยายกันนะครับ สักครู่นะครับ นะฮะอายุของทองคำผงตะไบทองคำที่ผ่านนะครับ ผ่านเกณฑ์นะครับ นี่จะมองเห็นแคลไซต์นะครับ เห็นไหมเป็นผลึกแบบนี้นะครับ ต้องมาใช้กล้องขยาย ดูนะครับ เราถึงจะมองเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองส่องด้วย <coughs> แสงรังสี UV นะครับ <coughs> โอเค ปิดแฟลชครับ จะอยู่แบบ ลึกหน่อยนะครับ อยู่ ใช่ไหม นี่นะ ส่วนว่าของแท้นะครับ โอเคมาดูกล้องจับความร้อนนะครับ ก็พูดถึงเรื่องแคลไซต์เนี่ยนะครับ โอ้พระจริงอ่ะต้องมีชีวิตนะครับ เรามาลอง จับด้วยกล้องความร้อนดูนะครับ นี่นะครับ เริ่มปฏิกิริยา ก็ไม่มีอะไรที่คงที่นะก็เหมือนกับ หัวใจเหมือนกับร่างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันมีอะไรกระตุ้นให้มันตื่นเต้นมันก็จะมีความร้อนมีอะไร ที่มันสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ใช่ ไอร้อนหรืออะไรที่มันจับอยู่นะครับ ก็คือเนี่ยแคลไซต์ข้างในหมดเลยนะครับเป็นจักรวาลจักรวาลหนึ่งนะครับ ในกู่วังหน้าคงจะสำเร็จแน่นะครับ 84,000 องค์นะครับตามพระธรรมขันธ์นะ เพื่อได้ทำพิธีอะไรไปนะครับ ก็จบไปนะครับสมเด็จสายรุ้งนะครับ EP หน้าก็ติดตามรับชมนะครับ ก็จะมาเรื่อง การเรื่อง เขาเรียกผงตะไบเหล็กนะครับผงตะไบเหล็กมันเป็นยังไงนะฮะเนี่ยผมจะมาให้ดูแล้วเปิดตัวสมเด็จองค์ที่ 14 ของผมนะครับก็ยังไม่ได้เปิดตัวกันเลยนะ สมเด็จวัดระฆังของผมตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกัน EP หน้าแล้วกันนะครับจะเปิดตัวตรงเลยแล้วกันนะ ก็จะเป็นผงตะไบเหล็กองค์นี้นะครับ ดูกันแบบฉ่ำๆนะครับ มีร้านพิโทคูบอลนะครับเขาแบ่งปันมาให้ ฉ่ำๆเลยกับ เรื่องราวของผงตะไบเหล็กนะครับ กับ พระร้อยล้านองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 14 ของผมนะครับ มาเป็นภาษาจีนองค์ที่ 3 นะครับ ก็คงจะยังมีองค์นี้อยู่นะครับ ในเรื่องของผงตะไบทองนะครับ ที่จะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างกัน โอเคครับ เดี๋ยว ติดตามรับชมกันต่อนะครับ ขอกินข้าวสักพักแล้วกันครับ โอเค บ๊ายบาย